สวัสดีนะครับท่านผู้ชมพบกับรวมหวยซองนะครับคู่มือเสี่ยงโชคนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่สิบหกตุลานะครับ คลิปนี้นะครับก็จะแบ่งเป็นสองภาคนะครับภาคนี้ก็ให้เป็นภาคที่หนึ่งนะครับเพื่อที่คลิปจะได้ไม่ยาวนะครับ มาดูเลขหน้าปกนะครับมีเลขหนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด หก มาเริ่มที่ซองแรกนะครับซองนี้เป็นเซียนเจ้ามือนะครับ เด่นบนครับให้เป็นแปดนะครับตัวเดียวครับสามตัวห้าแปดเก้า สองตัวแปดสอง แปดเก้ามาดูในส่วนของเด่นล่างนะครับให้เป็นหนึ่งครับ สองตัวให้สองหนึ่ง เก้าหนึ่ง ดารัมธนากรนะครับ เลขเด่นนะครับมีศูนย์นะครับเริ่มศูนย์ก่อนนะครับเลขเด่นศูนย์ให้มาจะเป็นศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปดนะครับ ส่วนเด่นเจ็ด ก็จะเป็นเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เด่นหกเป็นหกสามแล้วก็หกห้านะครับชุดสามตัวครับหกศูนย์แปด สองเจ็ดหนึ่ง สี่หกห้า เติมฝันนะครับบนเลขเด่นมีหนึ่งกับห้า ล่างเลขเด่นมีแปดแล้วก็มีเก้า สวรรค์บันดาลนะครับบนให้เด่นแปดมาครับจับชุดสองตัวมีแปดสอง แปดสาม แปดเก้า มาดูล่างนะครับล่างให้เด่นเก้าครับชุดสองตัวมีเก้าหนึ่ง เก้าแปด ซอง วี ไอ พี นะครับเลขเฉียบขาดบนให้เด่นหนึ่งมาครับจับชุดสองตัวมีสามหนึ่ง หกหนึ่ง แปดหนึ่ง สามตัวมีอะไรบ้างมีสองสามหนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่ง มาวิ่งนะครับวิ่งบนหนึ่งมาแน่นอนครับชุดสองตัวมีสองหนึ่ง หกหนึ่ง สามตัวห้าหกหนึ่งวิ่งล่างเป็นศูนย์ครับสองตัวให้ศูนย์สาม ศูนย์แปด อาจารย์ดอกรักยี่สิบสี่ครับบนให้เด่นแปดมานะครับชี้ขาดนะครับอันนี้สามตัวให้ศูนย์แปดหนึ่ง สามแปดเจ็ด สองตัวให้แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ดมาดูชี้ขาดล่างครับให้เด่นเก้าจับชุดสองตัวมีเก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปด โล่รางวัลบนนะครับเลขเด่นให้เป็นหนึ่งครับชุดสามตัวศูนย์หนึ่งเจ็ด สองตัวมีหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด ล่างให้เด่นแปดชุดสองตัวแปดศูนย์ แปดสี่ แปดเจ็ด หวยแก้วนะครับบนให้เด่นแปดครับชุดสองตัวแปดสอง แปดเก้า สามตัวให้หนึ่งแปดเก้าล่างเด่นสามจับชุดสองตัวมาห้าสาม แปดสาม ม เต่าแดงสามตัวให้เก้าแปดศูนย์นะครับ สองตัวล่างให้ห้าศูนย์ ห้าหก ตีทรงพลังนะครับเด่นสุดบนนะครับให้เป็นแปดนะครับ มั่นใจเกินร้อยนะครับบน วิ่งศูนย์นะครับเลขสองตัวให้มาศูนย์สาม ศูนย์หก สามตัวให้เจ็ดศูนย์หก วิ่งล่างเด่นห้ามาครับชุดสองตัวห้าศูนย์ ห้าสี่ เซียนเก่งบนนะครับเด่นศูนย์ครับชุดสองตัวให้ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก เด่นแปดให้แปดหนึ่ง แปดหกนะครับมาดูล่างครับเด่นสอง ให้สองห้า สองแปด เด่นเจ็ดให้เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดแปด แปดอาจารย์ดังครับวิ่งบนให้เด่นสี่ครับชุดสามตัวห้าสี่แปด สองตัวสี่หนึ่ง สี่แปดวิ่งล่างเด่นสาม ชุดสองตัวให้สามห้า สามแปด ตูมตูมครับเด่นบนให้หนึ่งครับชุดสองตัวมีหนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งแปด สามตัวมีสองหนึ่งแปด สี่หนึ่งห้าเด่นล่างให้แปดครับชุดสองตัวให้แปดสอง แปดสี่ แปดเก้า รวยระเบิดบนให้เด่นห้าครับ ชุดสองตัวห้าศูนย์ ห้าหก สามตัวแปดห้าหกล่างเด่นสามชุดสามตัวสามหนึ่ง สามเจ็ด หวยรัฐบาลครับ คู่เด่นนะครับมีห้ากับศูนย์นะครับเลือกมาแล้วครับเด่นสุดนะครับให้เป็นศูนย์นะครับ เซียนฟันธงชุดบนเด่นศูนย์ครับชุดสองตัวมีศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์สอง ศูนย์สี่ชุดสามตัวเจ็ดศูนย์สอง สามศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์เก้า ชุดล่างเด่นห้า สองตัวให้มานะครับมีศูนย์ห้า สามห้า หกห้า เก้าห้า สี่สามสมัยครับให้เด่นศูนย์มานะครับ ชุดสามตัวมีหกห้าหนึ่ง สองศูนย์เก้า สองตัวห้าหนึ่ง ห้าเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า เลขมงคลชัยบนนะครับมีเด่นสี่กับเด่นแปดครับ ดูจับชุดสามตัวมาให้นะครับมีศูนย์แปดสอง สองแปดเจ็ด ชุดสองตัวมีแปดสอง แปดสี่ แปดเจ็ด ล่างเด่นสี่เด่นเจ็ดครับจับชุดสองตัวให้เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เซียนเลขวิ่งตัวเดียวบนให้แปดมาครับ ชุดสองตัวแปดหนึ่ง แปดสี่ สามตัวสองแปดหนึ่ง เก้าแปดสี่วิ่งตัวเดียวล่างให้เด่นหนึ่งครับชุดสองตัวหนึ่งสาม หนึ่งเก้า เยี่ยมจริงเสือตกถังล่างวิ่งศูนย์ครับตัวเดียวครับเลขสองตัวให้ศูนย์สอง ศูนย์ห้ ศูนย์แปด ดีสุดยอดทั้งบนทั้งล่างนะครับให้เด่นหนึ่งมาครับจับชุดสองตัวมีสองหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่ง สายฟ้าผ่าบนเด่นแปด จับชุดมาแปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่ แปดเก้า สามตัวให้ห้าแปดเก้า หกแปดศูนย์ เก้าแปดสี่ ล่างเด่นหนึ่งนะครับ จับชุดมามีศูนย์หนึ่ง สองหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ทวีลาภผลบนนะครับตัวเดียวครับให้หนึ่งมาครับ มาดูชุดสองตัวครับสามหนึ่ง หกหนึ่ง เต็งโต๊ดให้สองหกหนึ่งนะครับล่างให้เด่นแปดแล้วก็เด่นศูนย์ จับชุดมาศูนย์สาม ศูนย์เก้า แปดสาม แปดเก้า ขมังเวทนะครับเลขเด่นมีสี่มีเจ็ดมีเก้าครับ ชุดสองตัว ให้โชคสี่ศูนย์ สี่แปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด สามตัวมีหนึ่งสี่ศูนย์ สามสี่แปด สามเจ็ดแปด มาดูเด่นล่างนะครับ มีเลขสองเลขห้าเลขหกนะครับ คู่เงินนำโชคครับห้าสอง ห้าแปด หกสอง หกแปด วัดดวงบนนะครับให้เด่นศูนย์มาครับคู่เงินครับ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด สามตัวโต๊ดครับเก้าศูนย์แปด พระเอกตัวจริงบนให้เด่นหนึ่งมาครับตัวเดียวครับชุดสามตัวมีศูนย์เจ็ดหนึ่ง แปดสามหนึ่ง สองตัวให้สองหนึ่ง สามหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ล่างเด่นหกนะครับชุดสองตัวศูนย์หก หนึ่งหก แปดหก เบอร์ชัวร์จริงบนเด่นศูนย์ครับจับชุดมาสองตัวมีหนึ่งศูนย์ เก้าศูนย์ ล่างให้เด่นแปดจับชุดสองตัวให้แปดสาม แปดเก้า เลขแม่นบนนะครับให้หนึ่งมาแล้วครับตัวเดียวครับจับชุดสองตัวมีศูนย์หนึ่ง สองหนึ่ง เก้าหนึ่ง สามตัวให้สองเก้าหนึ่ง สามศูนย์หนึ่ง หกสองหนึ่ง เลขเข้าตาวิ่งบนให้เด่นห้าครับ จับชุดสองตัวครับศูนย์ห้า สี่ห้า แปดห้า สามตัวให้หกสี่ห้า สามแปดห้า สายน้ำนำโชคนะครับบนเด่นหนึ่งครับชุดสองตัวให้สองหนึ่ง หกหนึ่ง แปดหนึ่ง สามตัวมีเก้าแปดหนึ่ง สามสองหนึ่ง ล่างเด่นเจ็ดครับชุดสองตัวสองเจ็ด ห้าเจ็ด แปดเจ็ด ดาบธานีนะครับแม่นบนเด่นสองครับชุดสองตัวให้สองหนึ่ง สองแปด ล่างเด่นศูนย์ สองตัวให้ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ชัวร์ล่างครับให้เด่นหกมาครับชุดสองตัวมีหกหนึ่ง หกห้า หกสาม หกแปด ซองแชมป์ครับให้เลขวิ่งบนนะครับตัวเดียวคือแปดครับ ชุดสองตัวให้แปดหนึ่ง แปดห้า แปดเก้า หลักสิบบนครับ ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด เก้าเลือกมาแล้วครับมีศูนย์กับแปดนะครับ งวดนี้ทำแม่งทำแม่งว่าศูนย์จะมานะครับ